Radiesse Plus นะคะ ต่างจาก Radiesse ตัวเดิมยังไง ตัวนี้มันคือแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์นะคะ เหมือนเอาแคลเซียมเข้าไปอ่ะเราเรียกเซลล์กลับมาให้สร้างคอลลาเจนได้มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือกลับมาย้อนวัยเซลล์ให้สร้างคอลลาเจนได้มากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ โอ้โห ผิวเราก็จะได้ดูเด็กดูดีใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีกิมมิคอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนพูดถึงคุณสมบัติตัวยาก่อนเลยนะคะ ตัว Radiesse Plus เนี่ยมันมีการผสมนะคะของตัวยาชาหรือว่าลิโดเคน 0.3%เนี่ยเข้าไปในตัวยาเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยออกมานะคะ 1 ตัวยาที่เป็นแท่ง 1.5 cc นี่นะคะ สามารถที่จะสร้างนะคะโครงหน้าได้อย่างชัดมากขึ้น หมายความว่าตัวนี้มันมีคุณสมบัตินะคะในการที่เรียกว่ามี high viscosity high elasticity มากที่สุดในบรรดาเขาเรียกสารฉีดกระตุ้นคอลลาเจน หรือสารฉีด biostimulator นะคะ แม้กระทั่งตัวฟิลเลอร์ทั้งหมดนะ ตัวนี้มีความที่จะแบบแข็งตั้งทรงได้สวยมาก ใช้ยาเพียงน้อยนิดนะคะ ก็สามารถจะสร้างความยกความ แต่วิธีการฉีดนะคะ ก็ต้องละเมียดละไมใช้ยาไม่เยอะนะ แล้วก็ต้องตรงจุดที่สุดนะคะ เพื่อสร้างโครงหน้าที่ชัดไม่ว่าจะเป็นหน้าแก้มนะคะ หรือว่าแนวกรอบหน้านะคะที่คมชัดเนี่ยพอกรอบหน้าคมมันก็จะยกนะคะ โครงหน้าทั้งหมดรวมถึงความพุ่งของบริเวณคางด้วยค่ะ แล้วมันต่างจากตัวเดิมยังไงนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าตัวเดิมนะมันก็คือตัว Radiesse Classic หรือว่า Radiesse ธรรมดาที่ไม่ได้มีการผสมยาชาเข้าไป ส่วนใหญ่วิธีการใช้ของเขานะคะ ก็จะมีการเอาไปผสมนะคะ ทั้งยาชาแล้วก็น้ำเกลือเพิ่ม เพื่อเอามาสร้างงานผิวค่ะทุกคน คือฉีดตื้นๆ กระจายทั่วๆนะคะ เพื่อให้ผิวเราเนี่ยกลับมาสร้างคอลลาเจนได้อีกครั้งหนึ่งเป็นการทำงานผิวนะ ไม่ใช่การสร้างปั้นหน้าสร้างโครงนะคะ เหมือนอย่างที่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าผลลัพธ์มันจะแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิง ถ้าเราเอากลุ่มนี้นะคะที่เป็น Radiesse Classic กลุ่มเดิมเนี่ยไปผสมยาชาให้มันได้คุณสมบัติเหมือนกัน แล้วเอามาฉีดเพื่อสร้างโครงหน้านะคะ สร้างกรอบหน้าคมๆ ได้ไหม ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ได้นะคะ พอเราเอาตัว Radiesse Classic นะคะ ตัวเดิมมาผสมยาชานะลงไปแม้ว่าจะผสมในปริมาณที่เท่ากัน แต่มันทำให้คุณสมบัติของตัวยาเปลี่ยนทุกคน มันทำให้ความที่แบบจะแข็งตั้งทรงเนี่ยลดลงไปนะ โอ้โห ต่ำกว่านี่ดูตามภาพนี้เลยนะคะ ต่ำลงไปจากเดิมนะ จากอันดับ2นะตกไปอยู่อันดับท้ายๆลงมาอีกเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถเอามาสร้างคุณสมบัตินะคะ แบบเดียวกันได้ แต่ถ้าในพูดถึงแง่ของงานผิวในการที่จะสร้างกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ มันก็มีคล้ายๆกันเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะได้คำตอบนะคะว่าทำไมเราต้องใช้ Radiesse Plus แต่ข้อหนึ่งเลยที่อยากจะเตือนทุกคนเลยนะคะ ถ้าเราใช้ Radiesse Plus แบบผิดๆนะ มันเป็นการแบบวางตัวยาที่เหมือนค่อนข้างแก้ไขยากอะถ้าเติมลงไปแล้วแล้วเติมเยอะไปเติมไม่สวยปั้นไม่สวย อาจจะมีความบวมนะคะ ดูหน้าเนี่ยสวยไม่ได้รูปตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคการฉีดสำคัญมากเลยค่ะ ขอให้ปรึกษาคุณหมอดีๆ แล้วก็เป็นคุณหมอที่มีประสบการณ์ในการใช้ Radiesse Plus นะคะใครที่อยากได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของงานผิวอีกนะคะ หรือว่าการปรับโครงหน้าก็อย่าลืมนะคะ ถามกันมาแล้วก็ติดตามพี่หมอพาสวยด้วยค่ะ